การจัดการศึกษาให้มีคุณภาพในยุคการเปลี่ยนแปลง ภายหลังสถานการณ์ที่ไม่ปกติได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่การศึกษาในยุคปัจจุบันที่เรียกว่า VUCA World กำลังเข้าสู่ยุคบานี่ ที่การจัดการศึกษาจะต้องเรียนรู้ที่จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยเฉพาะ เอ ไอ นำมาใช้ในการเข้าถึงการจัดการศึกษารูปวิถีใหม่ ที่ผู้บริหารสถานศึกษาและครูที่จะต้องทำหน้าที่เป็นนักนวัตกรโรงเรียน ซึ่งกลไกสำคัญที่จะทำให้การเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดคือ การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นายวีระเดช มณีนพ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองเลย ได้มองเห็นความสำคัญของการเตรียมความพร้อม ที่จะต้องพัฒนาการศึกษาในระดับภูมิภาค ให้เท่าเทียมระดับมาตรฐานสากลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ผู้มีเกียรติผู้ที่ร่วมวิชาชีพการศึกษาทุกท่านนะครับ มีคำกล่าวคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่าการจัดดำเนินงานระบบประกันคุณภาพให้มีประสิทธิภาพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่การพดุงและดำรงไว้ซึ่งประสิทธิผลนั้นยากยิ่งกว่าแต่ณตอนนี้โรงเรียนเมืองเลยเราไม่ยากเลยครับเพราะเราก้าวข้ามจุดนั้นไปแล้วนะครับทุกท่านครับก่อนที่จะนำเรียนรายละเอียดที่ความสำเร็จของเราณตอนนี้โรงเรียนเมืองเลยเราเนี่ยก้าวมาอยู่จุดหน้าของจังหวัดขอทุกท่าน ปรบมือดังๆให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับจากโรงเรียนเมืองเลยครับ ผมวีระเดช มณีนพรองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองเลยนะครับตัวแทนจากท่านผู้อำนวยการประวิตรน้อยบัวทองนะครับมานำเสนอให้ท่านได้รับทราบที่มาที่ไปของเราในวันนี้ทุกท่านครับผลสำเร็จมากมายของเรานะครับที่ไม่อาจจะ พรรณนาได้นะครับด้วยภายใต้กรอบของวิสัยทัศน์อันเดิมก็คือโรงเรียนชั้นดีมีคุณภาพตามมาตรฐานมุ่งมั่นสู่สากลทุกท่านครับคำว่าคุณภาพผู้เรียนมีคุณภาพนั่นหมายถึงผลสัมฤทธิ์กับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้นณตอนนี้ของเราเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขาดอยู่หนึ่งครับก็คือเก้าสิบเก้า ถามว่าทำไมขาดอยู่หนึ่งครับเด็กเพิ่งย้ายมาใหม่สองเดือนครับเราบังคับไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็กำลังหาทางที่จะแก้ไขเหมือนกันสู่วิสัยทัศน์ใหม่ภายในปีหกสี่ครับณตอนนี้ในอนาคตอันใกล้โรงเรียนเมืองเลยจะเป็นโรงเรียนนวัตกรรม นักเรียนเกิดผลิตภาพ ด้วยครูนวัตกรและเป็นต้นแบบการจัดการรู้แนวใหม่ของอาเซียนนี่สิ่งที่เราภาคภูมิใจทำไมเป็นครับเราข้ามจุดคำว่ามาตรฐานสากลมานานแล้วนะครับโอเน็ต เราได้ร้อยเยอะมาก คณิตศาสตร์ปีที่แล้วเกือบทั้งห้องร้อยคะแนนผิดแค่ข้อเดียวครับนะ ท่านผู้ว่าก็เชิญเชิญไปทุกครั้งที่มีการ ประกาศผลนะครับเรามีเด็กไประดับนานาชาติ อันดับหกของโลกนะครับเหรียญทองโอลิมปิกวิชาการคณิตศาสตร์ ทุกท่านครับ ทั้งหมดทั้งปวงเกิดจากกระบวนการที่เรียกว่าการมีส่วนร่วมแบบเข้มแข็ง ท่านผู้บริหารคุณครู ทุกท่านสร้างวิสัยทัศน์ในใจ
นวัตกรรมตัวนี้นะครับแรงบันดาลใจ เกิดขึ้นตั้งแต่ได้มีโอกาสไปเป็นครูแลกเปลี่ยน นะที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา หลักสูตรที่เอาไปใช้เนี่ยนะเป็นหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ที่อิงตามแนวทางของกรมสมเด็จพระเทพเราได้เห็นกระบวนการแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเอามาใช้กับครูที่โรงเรียนในประเทศไทยนะก็เลยมีการศึกษาค้นคว้านะครับได้มีโอกาสไปเรียนรู้ กับ ทางวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้ง ในระดับประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะรวมถึงมีการไปศึกษาโรงเรียนต้นแบบนะที่มีการปฏิบัติจนกลายเป็นวิถีที่เป็นเลิศนำแนวคิดทฤษฎีมาสังเคราะห์นะจึงได้เป็นรูปแบบนะที่สามารถนำเอาไปใช้ได้จริงกับสถานศึกษาทุกขนาดนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับมีการผสมผสานทางการบริหารทั้งหมดสามศาสตร์ด้วยกันครับศาสตร์แรกก็คือการนิเทศภายในนะซึ่งผู้บริหารเองเนี่ยจะต้องใช้กระบวนการนิเทศแบบเชิงรุกนะไปพร้อมๆกับการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับไปเสริมแรงศาสตร์ที่สองก็คือเรื่อง การจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะซึ่งเป็นศาสตร์ที่คุณครูเองนะจะต้องมีการคิดค้นพัฒนาวิทยาการใหม่ๆนะครับนำมาใช้ให้ตรงกับสภาพหรือความต้องการพัฒนาสำหรับลูกๆนักเรียนแล้วก็ศาสตร์สุดท้ายซึ่งเป็นหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะซึ่งท่านผู้บริหารสายสายเองนะครับจะต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดประชุมแต่ละครั้ง นะครับนำสิ่งที่เกิดประโยชน์เป็นที่ประจักษ์แล้วเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันก็สามารถแยกเป็นขั้นตอน นะได้ดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับคือการสร้างวิสัยทัศน์ที่ท้าทายอย่างสร้างสรรค์นะครับผู้บริหารจะต้องร่วมมือกับคุณครูผู้สอนและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับที่จะทำให้วิสัยทัศน์นั้นเกิดขึ้นในใจกับคุณครูทุกท่านเพื่อที่จะได้มองเห็นเป้าหมายร่วมกันอย่างชัดเจนขั้นตอนที่สองก็คือการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาชีพนะขั้นตอนนี้เป็นการนำสิ่งที่เกิดประโยชน์และก็ใช้ได้จริงที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนกัน นะเรามาพูดถึงเป้าหมายที่เกิดขึ้นได้จริงจากการนำวิทยาการหรือการจัดการเรียนรู้ในสภาพจริงไปใช้แล้วเกิดผลจริงกับลูกนักเรียนขั้นตอนที่สามก็คือการจัดการเรียนรู้เชิงรุกขั้นตอนนี้คุณครูสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้หลากหลายวิธีเลยนะครับแต่คุณครูจะต้องรู้สภาพปัญหาจริงกับลูกๆนักเรียนคุณครูอาจจะแบ่งกลุ่มลูกนักเรียนนะออกไปเป็นกลุ่มต่างๆนะเช่นกลุ่มวางใจห่วงใยใกล้ชิดขั้นตอนที่สี่เป็นการสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ขั้นตอนนี้นะครับคุณครูเองเนี่ยจะต้องนำผลที่เกิดขึ้นจริงหลังจากการจัดการเรียนรู้เชิงรุกไปแล้วเนี่ยมาสะท้อนผลส่วนสภาพที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาก็เอามาพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันนะครับขั้นตอนที่ห้าเป็นการแสดงผลลัพธ์ จากการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะครับซึ่งการแสดงผลลัพธ์เนี่ยนะขึ้นอยู่กับบริบทของโรงเรียน ในห้องเรียนเนี่ยอาจจะมีการจัดแสดงผลงานทางวิชาการ การแสดงโครงงานหรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแต่จะต้องให้นักเรียนมีส่วนร่วมได้มากที่สุดนะครับคุณครูเองเนี่ยจะต้องสร้างบรรยากาศให้เป็นเชิงบวกโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนที่มีผลการพัฒนาการเนี่ยที่ยังไม่พัฒนามากนักเนี่ยนะครับก็จะต้องสร้างความรู้สึกว่าเขาจะสามารถพัฒนาการได้สูงขึ้น นะเท่าเทียมกับเพื่อนในขณะเดียวกันเพื่อนที่มีพัฒนาการที่สูงเนี่ยก็จะต้องลงมาช่วยนะครับ ช่วยกลุ่มเพื่อนๆที่เขากำลังพัฒนาอยู่ นะครับเพื่อให้เขามีกำลังใจ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจากการนำนวัตกรรมนะครับไปใช้ ผลที่เกิดจากครูผู้สอนเนี่ยนะคุณครูเนี่ยมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่หลากหลายนะมาใช้ในห้องเรียนเนี่ย นะครับได้ตรงกับนักเรียนได้มากที่สุดนะตอนนี้คุณครูเนี่ยมีนวัตกรรมเยอะเลยนะครับและเป็นนวัตกรรมเชิงประจักษ์ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับนักเรียนเองเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้เป็นเชิงประจักษ์ก็คือนักเรียนทุกคน มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงกว่าค่าเป้าหมาย นะหลังจากที่เราจัดกลุ่มนักเรียนนะครับกลุ่มนักเรียนของเราที่เป็นกลุ่มที่จะต้องพัฒนาเนี่ยกลายเป็นว่ากลุ่มนี้สามารถพัฒนาได้แล้วก็มีผลพัฒนาการเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะกว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วก็เรายังพบว่ากลุ่มเด็กนักเรียนที่มีความเป็นเลิศได้รับการยกย่อง นะครับพอเข้าร่วมการแข่งขันก็สามารถที่จะ ได้รับรางวัลในระดับประเทศหรือระดับนานาชาติได้สถานศึกษาได้รับการยอมรับได้รับความน่าเชื่อถือนะครับสำหรับ หน่วยงานภายนอกนะครับรวมถึงผู้ปกครองชุมชนเนี่ยมีความรักความหวงแหนสถานศึกษาอันเป็นที่รักและมากกว่านั้นก็คือสิ่งที่ทำให้เกิด รอยยิ้ม นะครับก็คือการที่นักเรียนของเราเนี่ยครับสามารถสอบเข้า โรงเรียนนะที่มีผลการแข่งขันสูงเนี่ยได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่านักเรียนป หก ของเราทุกคนเนี่ยสามารถมีที่เรียนต่อม หนึ่ง และเป็นที่เรียนต่อที่ตรงตามความต้องการของผู้ปกครองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักสำคัญของการนวัตกรรมชิ้นนี้ไปใช้ก็คือจะเป็นผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษารวมถึงผู้ปกครองแล้วก็ลูกนักเรียนด้วยจะต้องร่วมมือกัน ผู้บริหารเองจะต้องสร้างวิสัยทัศน์ให้เกิดขึ้นในใจครูและผู้ปกครองให้ได้อันที่สองก็คือว่าหลักของการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นะสิ่งที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์และใช้ได้จริง เพราะเมื่อนำไปใช้แล้วทุกฝ่ายจะได้ประโยชน์ร่วมกัน อันที่สามก็คือทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจร่วมกำลังกันนะครับสามอย่างนี้ถ้าทำแล้วเนี่ยนะครับทุกพื้นที่ของโรงเรียนจะกลายเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้นักเรียนเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกจุดทุกที่เลยทุกตารางนิ้วและก็เป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติต่อไป
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย ให้เด็กไทยมีการศึกษาก้าวไกลสู่สากล การศึกษาขั้นต้นพื้นฐาน สอนให้คนค้นพบตัวตน เยาวชนจะเป็นความหวังของชาติในวันใหม่ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต